สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายชาวอีสานทุกผู้ทุกคน คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 และก็อัปเดตเรดาร์ฝนให้นำไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวและประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยสิมีกำลังแฮงขึ้น ลักษณะเช่นนี้กะสิส่งผลให้ภาคอีสานของเฮาจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี นครพนม สกลนคร ชัยภูมิ ขอนแก่น และกะโคราช ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส เรดาร์ที่ 1 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอท่าบ่อ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี อำเภอกุสุมาลย์ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ศรีสงคราม ท่าอุเทน โพนสวรรค์ เมือง ป่าปาก วังยาง นาแก เรณูนคร นาหว้า จังหวัดนครพนม ดงหลวง จังหวัดมุกดาหารค่ะ บัดนี้เฮามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ที่ 2 เรดาร์ที่ 2 ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ โพนนาแก้ว กุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ปลาปาก เมืองนครพนม โพนสวรรค์ ท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย บ้านผือ น้ำโสม อุดรธานี สุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู นาด้วง จังหวัดเลย และกะ สปป.ลาวจ้า คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ